สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าตัวลำโพง รุ่น BV เขาใส่ดอกลำโพงกันแบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ลำโพง BV นะครับ 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้เพิ่งจะพ่นสีเสร็จนะครับ ตัวนี้เป็นเพจหลังนะครับ เพจหลัง แล้วก็เป็นงานหูจับ นะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้ใส่ตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูภายในก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวดอกลำโพงตัวนี้เป็นของคาเนะนะครับ ตัวนี้เป็น ลำโพงตัวนี้ลูกค้าสั่งมาเองนะครับ ลูกค้าสั่งมาเองเพื่อจะให้ ทาง โรงงานเรา ลงดอกให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นของคาเนะนะครับ คาเนะรุ่น PA 18 บวกนะครับ เป็น รู้สึกว่าโครงจะใหญ่มากนะครับ ตัวโครงจะใหญ่ นะครับ ในการประกอบลงตู้ลำโพงถ้าวางไม่ดีมันจะชิด กับฝาหลังนะครับ ตัว แถบสเปคแถบสายลำโพงนะครับ โครงสร้างแข็งแรง ตัวใหญ่นะครับ กระดาษก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำหนักก็พอสมควรนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยลองเสียงยังไม่เคยฟังนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาเองนะครับ ผมเพื่อจะมาลงตู้ BV ตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการติดตั้งให้นะครับ นี่ครับเหลือช่องข้างบนนิดเดียวนะครับ เหลือประมาณ ไม่ถึงเซนนะครับ ใช้ไม้บรรทัด สอดเข้าไปได้นะครับ แต่ไม่ให้ติดกับฝา ไม่ให้ติดกับตัวไม้นะครับ ลงดอกขันดอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใส่สายเชื่อมสายให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้ใส่สายเชื่อมสายประกอบดอก ใส่ฝาหลังปิดน็อตทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็สิถึงขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่เราจะขันฝาหลังนะครับ น็อตก็ใช้เป็นสกรูเบอร์ 10นะครับ ยาวนิ้วครึ่งนะครับ ต่อไปผมจะ ขันเยอะนิดนึงนะครับ ผมจะใช้สกรูเปลืองนิดนึงนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ เพื่อความแข็งแรงในการใช้งานนะครับ ฝามันจะได้แน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝังลงไปให้พอดีกับตัวไม้นะครับ ไม่ให้จมไม่ให้นูนนะครับ ก็จะเยอะนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งกับทางเรานะครับ ก็จะขัน ประมาณนี้นะครับ นี่คือ และด้านหลังตัวที่ขันเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ขันฝาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการจะติดฟิลเตอร์ ตะแกรงปั๊มนะครับ เช็คความเรียบร้อยอีกหนึ่งครั้ง ครับหูจับก็จะเป็นหูจับเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะสลัก TSL Speaker นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับ เหล็กขอบที่ใช้ก็จะเป็นเหล็กฉากนะครับ ไม่ใช่เหล็กโค้งนะครับ เป็นเหล็กฉากจริงๆนะครับความเนียนความละเอียดของงานนะครับ เราเก็บรายละเอียดทุกที่นะครับผม ตัวตะแกรงก็จะติดฟิลเตอร์ให้นะครับ ตะแกรงเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มติดฟิลเตอร์ สั่งทำมาคือ พอดีเลยนะครับ ฟิตแบบฟิตเลยนะครับ เวลาขันเข้าไปนะครับ มันจะได้แน่น มันจะได้ฟิต มันจะได้ไม่มีการสั่นสะเทือนเพิ่มเสียง ตะแกรงเวลาเล่นนะครับ ตัวนี้ยังไม่ขันนะครับถ้าขันแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือขันน็อตเข้าไปแล้วยึดน็อต ตัวตะแกรงหน้าเข้าไปนะครับ ดูนะครับสังเกตนะครับ ทุกอย่างจะพอดีกันลงตัวกันหมดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ กับแบรนด์ TSL Speaker นะครับผม เป็นตะแกรง ครับเหล็กฉากก็จะเป็นเหล็กฉากจริงๆนะครับ แต่ไม่คมนะครับ แต่ไม่มีคมนะครับ ตรงฉากจะเป็นโค้งมนนะครับ ส่วนมากฉาก จะเป็นหลักฉากโค้งนะครับ แต่ตัวนี้เราสั่งพิเศษนะครับ เป็นฉากจริงๆนะครับ ฉากที่ได้ฉากจริงๆนะครับ มาใส่ตู้ลำโพงนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรนะครับ ตัวนี้เป็น bv 18 นิ้วรุ่นท็อปนะครับ ตามเบอร์โทร 0996652879 นะครับ หรือจะติดต่อทาง ID line นะครับ 0857540848 ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานของ TSL Speaker ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ